วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมรายการชิงแชมป์มวยไทยหญิงในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเทียนอยู่นี่ก็คือ เพชรอนันตยาสอเดชดำรงอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชประเทศไทย กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คืออเล็กซ่าฮงหลาน อายุ ยี่สิบแปด ปีจากประเทศจีนนะครับ เพชรอนันตยาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อเล็กซ่าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเป็นมวย ฝีมือดีหุ่นดี อนาคตไกลทั้งคู่นะครับ เพชรอนันตยาชกมา สิบเจ็ด ครั้งชนะ สิบเอ็ด แพ้ หก ไม่มีเสมอนะครับอเล็กซ่าชกมาทั้งหมด เก้า ครั้งชนะ หก แพ้ สาม ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ ก็กำลังลำมวยกันอยู่นะครับ ทั้งสองคนนี้ก็ มาฝึกอยู่ที่ มวยไทยนะครับเออประเทศไทยนะครับ หน้าตาดีกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ มีความสูงยาวดีนะครับสามารถไปชกกับ ฝรั่งต่างชาติได้เลยนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นี้ สามารถชกกับฝรั่งได้เลยนะครับเป็นมวยฝีมือดีทั้งคู่นะครับก็มาดูว่าวันนี้เข็มขัดแชมป์จะไปอยู่ที่ใครนะครับระหว่างไทยกับจีนนะครับ สองคนนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับอเล็กซ่าไฟล่าสุดนี้ก็ชนะมานะครับ เป็นนักมวยที่ ลำมวยได้สวยอีกคนนึงนะครับอเล็กซ่า ลำมวยนักชกจีนดูเลยนะครับ ลำมวยได้สวยงามมากนะครับ โชว์ลีลาแม่มวยมวยไทยแม่ไม้มวยไทยนะครับ ก็จะเรียกสั้นๆว่า เพชรอนันต์ก็แล้วกันนะครับเพชรอนันตยาสอเดชดำรงนะครับ กับอเล็กซ่านะครับ ชื่อยาวนะครับเพชรอนันตยา ก็เราเมื่อเสร็จแล้วครับก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่ม ไปชิงเข็มขัดแชมป์กันนะครับ วันนี้ต่างคนก็ต่างต้องการเข็มขัดแชมป์ในวัยยี่สิบ กว่าปีกันนะครับ ทีมาโอ้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเลย โอ้เพชรอนันต์โดนหมัดเข้าหน้าเต็มๆเลยนะครับถีบไปก่อนโดนหมัดสวนเลย ทักทายแรงๆนะครับมวยต่างชาติ ยกหนึ่งเขาลุยเลยนะครับเขาไม่รีรอหมัดเข้าลำตัวเพชรอนันต์จะสอบขึ้นไปแทงเข้าไปโอ้ ถีบไว้เพชรอนันตยาเป็นมวยถีบดีนะครับหมัดยับมา ถีบไว้ อ่าลิซ่าหมัดไว้เพชรอนันต์สวนมากอดคอได้อ้าว แทงเขาโอ้เป็นอเล็กเล็กซ่าแทงเขาก่อนเลยตัวเล็กกว่าแทงเขาได้อยู่นะครับ ลิซ่าหมัดเข้ามาโอ้ หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง ศอกสวนไปเหมือนกันนะครับเพชรเพชรอนันต์นะเอาทำการแยกมา อย่างเดินลุยเข้าไปโอ้หมัดกระแทกเข้าหน้าไปอีกครั้งหนึ่ง อเล็กซ่านี่เดินโอ้โดนถีบหน้าแต่ไม่สนใจนะครับบุรีไปอย่างเดียว เอากอดไว้ ล็อกมากรรมการแยกมา อย่างเดินลุยอย่างเดียวหมัดเข้าลำตัวไปตัวเล็กก่อนเล่นฐานะเพชรอนันต์เตะสวนมา หมัดสวนมาเตะมาโอ้เล็กซ่าลุยอย่างเดียวนะครับหมัดลุยเข้าเน้นลำตัวเลยนะครับ เพชรอนันตยาต้อง ต้องถอยวนเลยนะครับ จะถีบจะเตะ ยังลุยโอ้หมัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าหน้ามา แทงเข้ามาอเล็กซ่า เพชรอนันตยาก็ได้แต่กอดไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ยัง แก้มวยไม่ได้นะครับเขาลุยหนักก็ถีบไว้โอ้ ลูกถีบนี่เป็นที่เด็ดของเพชรเพชรอนันต์นะครับ กอดไว้ทำการแยกมา ไฟที่ผ่านมาก็ใช้ลูกถีบนะครับจนคู่ต่อสู้เข้าไม่ติดนะครับถีบมาแต่โอ้แต่ ยังหมุนเข้าไม่ได้อยู่นะครับอเล็กซ่าดันหน้าไว้พอดันหน้าไว้ก็ทำให้ เพชรอนันต์แทงเขาไม่ได้นะครับ อ่าหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่งไป ว่าตอนยกที่สองโอ้วิ่งเข้าใส่เลยนะครับอเล็กซ่าเอากอดไว้กรรมการแยกมา เพชรอนันต์ถีบไว้อีกครั้งหนึ่งเตะมาโอ้เตะก้านคอเลยครับเอาอเล็กซ่ากอดไว้แทงเข้ามา อ่ากรรมการแยกมานะครับ ล็อกเอวไว้แน่นเลยไม่ให้แทงเขานะครับอเล็กซ่าอเล็กซ่ามากระแทกเข้าไปหมัดโอ้โดนหมดศอกสวนมาเพชรอนันต์ แทงเข้าไปเพชรอนันต์อ้าวอเล็กซ่าก็แทงแทงขึ้นเหมือนกัน หมุนลงมา แทงเขาเข้าไป กรรมการก็แยกมา จังหวัดประชิดก็แทงเขาไม่ชัดเจนนะครับ เดินเข้ามาอเล็กซ่าถีบไว้โอ้โดนหมัดสวนไปเหมือนกันเพชรอนันต์ กอดไว้ อ้าวเบี่ยงลงไม่ลงครับโอ้แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับอเล็กซ่า ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งมัดเข้ามาโอ้อเล็กซ่าก็ถีบไปเหมือนกัน กอดไว้ ล็อกไว้ แทงเขาอเล็กซ่าแทงแทง กรรมการแยกมาเลยนะครับก็แจล็อกเอวไว้แล้วก็แทงเลยนะครับทำให้เพชรอนันตยานี้ โอ้เพชรอนันต์ถีบไว้แล้วก็ ล็อกไว้หาจังหวะแทงเขาแทงโอ้ได้เน้นๆอยู่ครั้งหนึ่งครับ หมุนลงมา แทงเขาแทง แทงต่างคนต่างแทงแทงโอ้ของ อนันตยาจะ มีน้ำหนักมากกว่านะครับ ลองดู มาว่ากันกลางเวที หมัดกันหนึ่งสองเข้าไปเหมือนกัน ผมแทงเขาเข้ามาแทง ต่างคนต่างแทงอยู่นะครับเอาเวียงล้มลงไปโอ้ เพชรอนันตยาล้มตุ้มลงไปเลยนะครับกรรมการจับไว้ไม่ทัน หมัดเข้ามา กอดไว้เพชรอนันตยาพยายามจะดิ้นออกแต่แจล็อกเอวไว้แน่นเลยนะครับอเล็กซ่าแล้วแทงเขาเลย ศอกเข้าไปโอ้ศอกเข้าไปเลยโอ้กรรมการแยกมานะครับ เพชรอนันตยาศอกเข้าไปสามครั้งเน้นๆเลย เพชรอนันตยาทีไว้ครั้งหนึ่งโอ้หมดยกที่สองครับหมดยกที่สอง มาตอนยกที่สามเลยเอา ดูภาพเหตุการณ์ยกที่สองก่อนนะครับ เหตุการณ์ที่สองเกิดแล้วดูจังหวะแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไป ดันลงไปจังหวะนี้ก็ล้มลงไปด้วยกันนะครับโอ้ล้มตึ้งมากรรมการจับไว้ไม่ทันเลยนะครับมาดูยกที่สามโอ้วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยครับอเล็กซ่า กอดไว้ล็อกเอวไว้แน่นเลยทำให้เพชรอนันยาแทงเขาไม่ได้เลยครับ หมุนออกมาแทง ศอกเข้าไปครั้งหนึ่งกรรมการแยกมาอเล็กซ่าเนี่ยไม่เดินนะครับวิ่งเข้าหาเลยโอ้โดนเข่าสวนมาเลย วิ่งเข้าไปโดนเข่าของเอาล้มลงไปคราวนี้ เพชรอนันต์อยู่ข้างบนเลยนะครับ อ่าวิ่งมาโดนถีบโดนเข่าสวนเลยเอามัดเข้ามาเอาเพชรอนันยา กอดไว้แทงเขาเข้าไปอเล็กซ่าก็แทงขึ้นเหมือนกันเอาโดนศอกเลย ดันไว้พยายามจะฟันศอกนะครับเพชรอนันต์ ทำการแยกมา เดินมามัดสวนไปเลยเพชรอนันต์เอากอดไว้ ล็อกไว้ หาจังหวะหมุนมาแทงเขา ยังยังยังแทงไม่ถนัดอยู่ยัง ต่างคนต่างหมุนหาเหลี่ยมอยู่นะครับ กรรมการแยกมานะครับแทงเขา ไม่ชัดเจนดีก่อนแยกมา ถีบไว้ครั้งหนึ่งมัดเข้าไปเลยโอ้ศอกเข้าไปแทงเขาเข้าไปเพชรอนันต์โอ้อเล็กซ่าจังหวะนี้โดนหนักเลยนะครับ แต่ยังแทงเขาได้อยู่เหมือนกันครับตีต้นขาไปนะครับเอ่อ เพชรอนันต์ก็แทงเขาเข้าไป กรรมการแยกมา เข้าไปก่อนแกล็อกเอวไว้นั่นเลยนะครับอเล็กซ่าไม่ให้เพชรอนันต์เอา หมัดทั้งสองสวนมาเลยเพชรอนันต์แทงเขาขึ้นอีกครั้งนะ อ้าวหมุนมาเวียงมา หาเหลี่ยมอยู่นะครับเอาแทงเขาเข้าไปเพชรอนันต์ แล้วกอดไว้ ดันไว้กรรมการก็แยกมา อเล็กซ่าเดินเข้ามาโดนถีบไว้เพชรนั้น หมุนมาเอาอเล็กซ่าแทงเขาเข้าไปโอ้ แทงไปแทงมาอยู่นะครับ จะจะตีที่ต้นขานะครับเพชรอนันต์เอ้ยขออภัยมาว่าต่อหมดยกที่สามนะครับมาว่าต่อยกที่สี่เลยอเล็กซ่าจะแทงเขาที่ต้นขาเล่นต้นขานะครับ ว่าต่อยกที่สี่นะครับ อ่าเดินมา อืมแทงเขาเข้าไปเลยแทงเขาแน่ๆเลยเพชรนั้นแทงเขาอีกครั้งนึงแทงเขาอู่เข่าของเพชรอนันต์เข้าเต็มๆเลยแทงเขาโอ้อเล็กซ่าดิ้นไม่หลุดเลยนะครับ ต้องกอดเอวไว้เลยอืมพอต้นยกมาเข่าสวนหนักๆเลย เพชรอนันต์ เตะสวนไปอเล็กซ่าหมัดสวนมากอดไว้ แทงเขา เพชรอนันต์นี่หาจังหวะดิ้นออกนะครับเพราะว่าจะแทงเขานะครับเพราะจะล็อกเอวไว้แน่นเลย กรรมการแยกมา เล็กซ่าหมัดเข้าไปโดนถีบไว้นั้นแทงเข้าไปโอ้ ฟันศอกโอ้วืดไป เพชรอนันต์ฟันศอกสองครั้งในวืดไปนะครับ ดันเข้ามาที่เชือกกรรมการแยกมา มันแยกมาว่างกลางเวที เล็กซ่าเดินมามัดหนึ่งสองเข้ามาอืม มาแล้วกอดเอวไว้เลยนะครับทำให้ เพชรอนันต์ แทงเขาไม่ถนัด อ้าว เดินไปไหมเตะสวนไปโอ้ฟันศอกไปเลยเพชรอนันต์ เล็กซ่ากอดไว้อย่างเดิมนะครับ คือกอดไว้ก็แทงเขาไม่ถนัดเหมือนกันนะครับแต่เพียง แต่การไว้ไม่ให้เพชรอนันต์แทงเขาฉะนั้นเองหมัดวืดไปเพชรอนันต์อ้าวกอดเอวไว้เช่นเดิมมันโดนแทงเข่าอยู่เหมือนกันนะครับ ดันออกมา เพชรอนันต์แทงเข่าได้อยู่เหมือนกัน แต่เล็กซ่าจะแทงที่หน้าขานะครับหมัดสองมาเพชรอนันต์เตะสวนไปอ้าวกอดเขาไว้แทงเขาเข้าไปโอ้ ฟันศอกครั้งหนึ่ง เล็กซ่าหมัดมา กรรมการแย่งมา กรรมการแย่งมาก่อน แย่งมากรรมการขอเวลานอกนะครับโอ้ เสื้อในหลุดนะครับเพชรอนันตยาพิเสื้อในหลุดกรรมการต้อง ให้พักก่อนนะครับ ให้ไปแต่งตัวใหม่นะครับ อ๋อกรรมการบอกให้ลงไปลงเวทีไปก่อนเลยนะครับลงเวทีไปนะครับ ก็เล็กซ่าก็ได้พักผ่อนนะครับ ยกสี่โดนเข่าตั้งแต่ต้นยกนะครับโดนหนักๆเลยนะครับ แต่พัก ไปในตัว กรรมการ ก็ให้พักไปก่อนนะครับรอเพชรอนันตยาไปแต่งตัวนะครับ กรรมการมาตรวจดูอเล็กซ่านะครับว่าอุปกรณ์อยู่ครบไหม นะครับไม่ไม่มีอะไรผิดปกติก็รอรอก่อนนะครับ ก็ ต้องให้นักชกไปพักเอ้ต้องให้นักชกไปเปลี่ยนตัว เครื่องแต่งตัวก่อนนะครับเพราะว่าเสื้อในหลุดนะครับเป็น เป็นอันตรายนะครับ ก็ต้องรอ รออยู่บนเวที นะครับอเล็กซ่าก็ได้พักผ่อนไปนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วก็ลุยกันต่อเลยมาทั้งสองเข้าไปอ้าวกอดไว้ หมดยกพอดีนะครับเพราะ ไปแต่งตัวกลับมาก็หมดยกพอดีนะครับ มาว่าต่อกันยกสุดท้ายเลยนะครับยกที่ห้า ก็มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะไปทางไหนมันยกนี้มันยกตัดสินอีกครั้งหนึ่งนะครับอ้าว ต้นยกมาก็วิ่งใส่เลยนะครับอเล็กซ่าไม่หยุดยั้งเลยบุกตั้งแต่ยกหนึ่งเลยเดินไปโอ้หมัดหัวลงไปโดนเตะสวนมาเพชรนั่นเตะมาเตะมาแทงเขาโอ้แทงเขาแทงเขา ล้มลงไปด้วยกันเลยโอ้แทงเขาจนล้มไปด้วยกัน เอาลุกขึ้นมาอเล็กซ่าเดินเข้ามามันสองมา โดนศอกสวนไปเหมือนกัน เบี่ยงเข้ามากรรมการแยกมา อเล็กซ่าเดินไปเพชรอนันตยาเตะโอ้ก้านคอเลยนะครับกระโดดกอดไว้เลยนะครับอเล็กซ่า โดนเตะลูกนี้ ไม่ล้มนะครับไม่ล้มโดนก้านคอหนักๆยังไม่ล้มเลยยังเดินเข้ามาอยู่เพชรอนันตยาแทงเอาสวนมาฟันศอกเข้าไป แกก็ออกกอดเอวล็อกไว้เลยกรรมการแยกมา อย่างมาว่ากันกลางเวที ศอกกลับเลยอเล็ก โดนอเล็กเต็มๆเลยนะครับอเล็กซ่าต้องกอดไว้ครั้งหนึ่งนะครับ โดนแล้วจะกอดไว้เลยนะครับ เพชรอนันตยาศอกกลับมาศอกกลับไปครั้งหนึ่งโอ้โดนเต็มๆเลยบันสองไปแทงเขาเข้าไปเพชรนั้น อ้าวจะอเล็กซ่ากอดเอวไว้เช่นเดิมนะครับล็อกเอวไว้ไม่ให้แทงเข่านะครับอเล็กซ่าเดินไปหมัดหนึ่งสองไปโดนเตะสวนเหมือนกันเพชรนั้นเตะสวนมาหมัดสองมาฟันศอกมา ดันเขาเชือกไปกรรมการแยกมาอเล็กซ่านี่ลุยอย่างเดียวนะครับจะโดนหนักแค่ไหนก็ไม่สนลุยเข้าไปเลยนะครับ อ้าว พอต่อยไม่ได้ก็กอดเอวล็อกไว้แทงเข่านะครับเน้นหน้าขาเป็นหลัก เดินเข้ามาครั้งหนึ่งโดนถีบไว้อ้าวนั่นมาเป็นนั่นหมัดสวนไปอ้าว กอดเอวแทงเข่าที่หน้าขาอย่างเดิมนะครับกรรมการก็แยกมา บานกลางเวที วิ่งเข้ามาเลยอเล็กซ่าอ้าวหมดยกนะครับหมดยก อ่า หมดยกที่ห้าแล้วก็ขอโทษขออภัยกันนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับอ๋อกราบขอโทษกันนะครับ ขอโทษกันก็ได้รับเสียงตบมือจากผู้ชมนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับ จบเกมก็เป็นพี่น้องกันมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ กอดล้มลงไปด้วยกันเลย เตะลูกนี้โอ้เข้าก้านคอเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ฟันศอกครั้งหนึ่ง ศอกกลับโดนเต็มหน้าเลยแล้วก็แทงเข่าเข้าไป ศอกกลับอีกครั้งหนึ่งแต่ลูกนี้โดนไม่เต็มนะครับหมัดสองเข้าไปแทงเขาเข้าไปเพชรอนันตยา ก็มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะไปอยู่ประเทศไหนแล้วครับไทยกับจีนนะครับ ก็รอฟัง ผลก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าเพชรอนันตยาจะมีความมั่นใจมากกว่านะครับเพราะยกสี่ยกห้าได้แทงเขาเน้นๆเลยนะครับ อ่าเป็นนั้นว่าเพชรอนันตยาสอเด่นดำรงเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์นะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะครับก็ได้คาดเข็มขัดแชมป์ไปในรุ่น หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของมวยไทยหญิงนานาชาตินะครับ ยินดีกับผู้ชนะครับก็เป็นกำลังใจให้อเล็กซ่าฮงหลานจากประเทศจีนนะครับ